พี่หนอมคะเรามาพูดถึงเรื่องดีๆ ที่มีฟังตอนแรกเอ๊ะมันคืออะไรแต่แน่นอนว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน
ครับ
เรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกับท่านรองบัญชาสุขแก้วนะคะรองอธิบดีกรมประมง ท่านรองอยู่ในสายแล้ว สวัสดีท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับไม่ได้คุยท่านรองบัญชาอยู่นานนะครับพอดีว่าวันนี้ทางสำนักนายกโดยเพจไทยคู่ฟ้าเขาบอกว่าหนุนเกษตรกรเพาะเลี้ยงกุ้งใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ปม2แก้ปัญหาคุณภาพน้ำโรคตายด่วน <laughs> มีโรคตายด่วนด้วยกุ้งเนี่ยเนาะ
มี EMS
หรือ EMS เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยคนรู้แล้วทำไปคนยังไม่รู้จะทำยังไงถึงจะได้รู้จักเชื้อจุลินทรีย์ปม2ที่ว่านี้นะครับท่านบัญชาครับช่วยอธิบายพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงกุ้งหน่อยครับ
ครับก็ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าในการเพาะเลี้ยงกุ้งเนี่ยกรมประมงเรามีคณะกรรมการชุดใหญ่เราเรียกชิมบอร์ดในการบริหารจัดการโดยมีเป้าหมาย ที่จะ ให้ส่งเสริมการเลี้ยงกุ้งให้ได้ปีละ 400,000 ตันนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ บริโภคภายในประเทศส่วนหนึ่งประมาณ20% อีก80%เนี่ยส่งออกนำเงินเข้าประเทศทีนี้ที่ผ่านมา ในรอบตั้งแต่ปี54เป็นต้นมาเนี่ยผลผลิตที่เราเคยได้ สมัยโน้นได้ถึง 500,000 ตันเราประสบปัญหาสภาพของโรคกุ้งโดยเฉพาะโรคที่ ทราบเป็นการทั่วไปเรียกว่าโรคตายด่วนหรือโรค EMS ซึ่งก็จะมีผลต่อ ผลของเกษตรกรกรมประมงเองก็ได้คิดค้น สารโปรไบโอติกหรือเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ก็เหมือนกับ ที่เรากินยาคูเหมือนกับที่เราใช้จุลินทรีย์ใน ผสมอาหารของคนนะครับที่เรากินเป็นอาหารเสริมอะไรอย่างเนี้ยแต่ของกุ้งเนี่ย เราคิดปม.1 มาตั้งแต่ปี 2541 นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปใช้ในบ่อเลี้ยงกุ้งตั้งแต่การเตรียมบ่อนะครับและก็ผสมเป็นสาร โปรไบโอติกให้สมกับอาหารและก็ให้กุ้งกินเพื่อลด ตัวที่จะก่อเชื้อและก็ให้กุ้งเนี่ยนะครับได้ มีระบบย่อยอาหารที่ดีและก็ทำให้ ผลผลิตสูงทีนี้ในตัวเชื้อกุ้งเองเขาก็พัฒนากรมประมงเองก็ได้ พัฒนาปม.1 จากจุลินทรีย์ตัวนี้เพิ่มตัวกำลัง เพื่อที่จะ ให้มีสารโปรไบโอติกเนี่ยมากขึ้นก็เป็นยกกำลัง8ก็เลยคิดค้นเมื่อปีที่แล้วได้เป็นปม2ซึ่งในปม2นี้เองก็เป็นสารจุลินทรีย์ที่เราได้ขยายให้กับ
ครับ
ผู้เพาะเลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะ ผู้เลี้ยงกุ้งทั้ง20 กว่าจังหวัดเนี่ยนะครับโดยให้มี เขาเรียกศูนย์จุลินทรีย์ประจำจังหวัดของเอกชนเองของเกษตรกรที่รวมกลุ่มกันเป็นชมรมเป็นกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงทุกจังหวัดนะจังหวัดละ1010แต่กรมประมงจะเป็นผู้ ขยายหัวเชื้อให้กับศูนย์เหล่านี้นะครับและศูนย์เหล่านี้ก็จะนำไปขยายปม2เป็นเชื้อต่อให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงในพื้นที่นั้นๆครับ
อืมอันนี้เกษตรกรสามารถจะไปขอรับ ได้ที่ไหนยังไงอะครับท่านครับ
ครับรับได้สองส่วนนะครับถ้า ท่านสะดวกที่อยู่ในจังหวัดเช่นนครศรีธรรมราชเราก็มีศูนย์ วิจัยและเพาะเลี้ยง พันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งอยู่ที่ศูนย์ลุ่มน้ำปากพนัง หรือที่อำเภอศรีชนอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนอกนั้นเองใน
ครับ
ศูนย์ผลิตจุลินทรีย์ประจำ ชุมชนของผู้เลี้ยงกุ้งก็ที่ ลุ่มน้ำปากพนังก็อยู่ที่สหกรณ์ปากพนังอย่างนี้เป็นต้นโดยทุกจังหวัดเนี่ยนะครับเราได้
ครับ
ให้งบไปเมื่อ4 ปีที่แล้วพบ กลุ่มละ 500,000 บาทพร้อมด้วยพาเจ้าหน้าที่ของชมรมกุ้งมาอบรมอย่างเข้มข้นและก็ ให้สามารถมีองค์ความรู้ที่สามารถผลิต ตัวเนี้ยได้และก็ ที่ศูนย์นี้ก็จะเป็นตัวผลิตเองฉะนั้นเกษตรกรก็สามารถรับได้ที่ศูนย์ประมง กับอันที่สองก็สามารถประสานขอรับได้ที่ ชมรมผู้เพาะเลี้ยงกุ้งในแต่ละจังหวัดนั้นๆครับ
ครับเขาสามารถทำเองได้ไหมท่านพอไปดูสูตรที่ประมงได้ ประดิษฐ์คิดค้นมาแล้วเนี่ยแล้วเกษตรกรสามารถจะไปทำสูตรขึ้นมาได้เองไหมครับหรือยังไงครับ
ครับในตัวการนำไปใช้เนี่ยตัวหัวเชื้อเนี่ย กรมประมงเป็นผู้ผลิตและส่งไปให้ที่ศูนย์ผลิตจุลินทรีย์ประจำชุมชนประจำสมาคมทีนี้
ครับ
พอได้เป็นหัวเชื้อแล้วเนี่ย เกษตรกรก็เอาหัวเชื้อนั้นไปขยายต่อ ของเกษตรกรเองแต่ตัวหัวเชื้อเองเนี่ย
อืม
ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้ขั้นสูงต้องมี ตู้อบต้องมีตู้เขี่ยเชื้ออย่างนี้เกษตรกร
อืม
ไม่สามารถจะทำได้เองได้แต่ว่าที่ชมรมเนี่ยเราให้งบไป
อื ม
500,000 บาทเนี่ยสามารถทำได้
ครับ ผลิตหัวเชื้อแล้วก็
แต่น้ำที่สามารถ ผลิตได้ เป็นหัวเชื้อแล้วเนี่ยเกษตรกรก็สามารถเอาไปขยายได้ครับ
ครับ ใช้ในบ่อกุ้งอย่างเดียวเหรอครับท่านบ่อปลาอย่างนั้นได้ไหมครับ
บ่อปลาก็ได้ครับแต่ว่ากุ้งเนื่องจาก อัตราการเลี้ยงค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ กุ้งเนี่ยเป็นการเพาะเลี้ยงที่ต้นทุนค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็ใช้ระบบการใช้น้ำที่ เป็นระบบปิดนะครับจำเป็นต้องใช้ระบบน้ำหมุนเวียน
ครับ
ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็จะทำให้ ระบบการ หมุนเวียนของน้ำเพื่อจะนำไปปรับสภาพน้ำเนี่ยจะใช้ได้ดีสำหรับบ่อปลาเช่นบ่อปลานิล นะครับซึ่งก็นำไปใช้ได้เช่นกันนะครับ
มันทำให้ทั้งการระบบการย่อยของย่อยอาหารของกุ้งหรือปลา นะครับมันดีขึ้นผลผลิตเพิ่มขึ้นรวมถึงน้ำด้วยไหมท่านมันทำให้น้ำดีขึ้นด้วยไหมครับ
ครับน้ำดีขึ้นเพราะว่า ขั้นตอนของใช้ปม.2เนี่ยใช้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเตรียมบ่อเลยหลังจากเกษตรกรเตรียมบ่อ
ครับ
สูบน้ำออกพักบ่อ60วันแล้วก็ใช้ปูนขาวปรับสภาพบ่อให้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมแล้วเนี่ยการตั้งแต่เริ่มเตรียมน้ำเมื่อดันน้ำเข้าเนี่ยพักน้ำไปแล้วระยะกี่วันกี่วันก็
ครับ
จะเอาปม.2นะครับที่เป็นหัวเชื้อผสมกับ สูตรที่ชาวบ้านใช้เช่นสับปะรด อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ ดำเนิน การนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพน้ำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีตั้งแต่เริ่ม ปล่อยนะครับเพื่อที่จะ เอาลูกกุ้ง ที่ได้จาก ฟาร์มต่างๆลงปล่อยก็สภาพความเหมาะสมก็จะเกิดขึ้นครับ
ครับ เพราะฉะนั้นใครฟังตรงนี้แล้วนะครับมีประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งหรือปลาแล้วแต่นะครับ ติดต่อที่ประมงอำเภอหรือจังหวัดหรือศูนย์เพาะเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการเลี้ยงกุ้งอยู่ 22 จังหวัดโดยเฉพาะ จังหวัดที่ติดกับชายฝั่งทะเล
ใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่ภาคตะวันออกไล่ไปจนถึงทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับ ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีบัญชาสุขแก้วนะครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านครับผมอยู่นครครับมาเยี่ยมบ่อกุ้ง
อ๋อ
ครับท่านครับ
อ๋อ
โอเคครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ